สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมาเล่นสนุกกับเราของเล่นเด็ก Toys Thai วันนี้เราก็มีรีวิวของเล่นเจ๋งๆมาฝากน้องๆกันอีกเช่นเคยนะคะ ที่เห็นในคลิปตอนนี้มันก็คืออะไรเอ่ย พอจะเดาออกไหมเอ่ย Boost Duga Super Connector ซึ่งเป็นของเล่นสั่งตรงจากประเทศเยอรมนีนั่นเองนะคะ อันนี้มันเป็นมันเป็นกล่อง ซึ่งข้างในเนี่ยบรรจุดินน้ำมัน ใช่แล้วที่เราจะมารีวิวกันวันนี้มันก็คือดินน้ำมันนั่นเองนะคะ แต่รับรองว่าดินน้ำมันอันนี้เนี่ยไม่ใช่ดินน้ำมันธรรมดากิ๊กก๊อกทั่วไปนะคะ มันเป็นดินน้ำมันที่แบบแสนจะอัจฉริยะเลย มันอัจฉริยะยังไงหรอ เพราะว่ามันดูดีกว่าดินน้ำมันทั่วไปมากๆ แล้วมันก็เล่นได้แบบเพลินมากๆ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่อง นี่กรีดมันออกนะคะ แล้วก็จะมารีวิวให้น้องๆดูกันแทนแทน นี่เลย เป็นดินน้ำมันสีทองนะคะ ที่เราสั่งมาวันนี้ เป็นดินน้ำมันสีทองไม่พอ มันยังเป็นทองแบบเมทัลหรือว่าเป็นประกายคล้ายๆว่าเป็นเหล็ก เหล็กทองแบบเป็นทองจริงๆอะ่ะ ไม่ใช่แค่ซองทองสีทึบธรรมดา แต่เหมือนว่ามันเป็นทองจริงๆที่แบบมาในรูปร่างของว่ามันเป็นดินดินน้ำมันนั่นเอง ตอนนี้อาจจะยังเห็นไม่ชัด เดี๋ยวเราจะมาลองขยำขยำขยำบิดบิดบีบบีบแล้วก็เล่นให้เพื่อนๆดูกันนะ นี่เห็นสีมันไหมเห็นสีมันไหม เห็นไหม มันคือดินนะคะ มันคือดินน้ำมันไม่ใช่ทอง ไม่ใช่ทองแบบจริงๆนะ ไม่ใช่ว่าเอาทองไปหลอมแล้วเอามาให้น้องๆดูกัน อันนี้ก็เป็นดินน้ำมันจริงๆ ดูสิ มันแบบ มันยืดอะ มันยืดได้ ได้แบบดีมาก ข้างซูมให้เห็นใกล้ๆจะเห็นไหมคะว่ามันไม่ใช่สีทองเฉยๆมันมีประกายด้วยเป็นแบบระยิบระยับอะ นิดนิดนึงให้ความรู้สึกเหมือนว่าเราไปหลอม หลอมมันมาเลยกับมือเลยวันนี้ เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน อันนี้นะคะ ก็เป็นเนื้อดินน้ำมันที่มันไม่มันเหมือนดินน้ำมันบ้านเราขนาดนั้นเนาะ มันค่อนข้างมีความนุ่ม แต่ก็เหนียวในขณะเดียวกัน เพราะว่าพอดึงมันไปเนี่ยมันก็ยืดได้ค่อนข้างยาวนะคะ แล้วมันก็ไม่ได้แบบเหนียวมากอะ่ะ มันก็ยังเป็นมีความเป็นดินอยู่เห็นไหม เออ แล้วเวลาเราแบบบีบบีบบีบมันเนี่ย มันก็จะแข็งตัวได้ด้วยนะ ดูดูดูสิ มันแข็งถึงขนาดว่ามันเด้งได้กับพื้นเลยอะเดี๋ยวต้องเอาให้มันกลมกว่านี้ เมื่อกี้ไม่ค่อยกลม นี่นี่นี่ มันเหมือนลูกบอลอะไรสักอย่างเลย แล้วพอเรายืดมันออกดูสิคะ ดูสิ เหมือนกำลังทำเส้นบะหมี่ยังไงอย่างนั้นเลย เฮ้ยมันยืดได้ มันขาดได้นะ พอขาดปุ๊บมันก็จะแบบเป็นอย่างเป็นประกายอะ จะเห็นค่อนข้างชัดอะ นี่นี่เห็นไหม เห็นขอบมันไหมคะว่ามันจะมีประกายอยู่นิดนึง เจ๋งมาก เจ๋งมากๆจริง โอ้โห สุดยอด เล่นได้เพลินมือดีนะคะ เอ่อ ครั้งที่แล้วถ้าใครแบบว่าติดตาม อ่า YouTube Channel ของเรามาโดยตลอดเนี่ย ก็จะเห็นว่าเราได้อัพคลิป อ่า ดินน้ำมันชนิดนี้ แต่ว่าเป็นเวอร์ชันสีเงินเหมือนกัน สีนั้นก็สวยนะคะ สีนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง ซึ่งก็สวยเช่นเดียวกัน สำหรับวันนี้นะคะ รีวิวของเล่นของเรากับเจ้าดินน้ำมันแสนอัจฉริยะสีทองนี้ก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้แล้ว ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม YouTube Channel นะคะ สวัสดีค่ะ